ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ที่สิบหกเทศกาลธรรมดานี้ เราก็มารำพึงต่อจากเมื่อวันก่อนๆนี่นะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าอีกสองวันต่อมาพระองค์จะมาพบกับประชากรของพระองค์บนภูเขาซีนัย จึงบอกให้พวกเขาชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ ซักเสื้อผ้าให้สะอาด พระองค์จะเสด็จมาบนภูเขาซีนัย ให้ประชาชนทั้งปวงได้เห็น เมื่อถึงวันนั้น มีเสียงฟ้าร้องคำราม มีฟ้าแลบแปรปราบ เมฆหนาทึบปกคลุมภูเขา เสียงเป่าเขาสัตว์ดังไปทั่ว เขาทั้งลูกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ประชากรกลัวจนตัวสั่น พี่น้องครับในสมัยของเรานั้น เราสามารถที่จะพบกับพระผู้เป็นเจ้าได้ง่ายกว่านี้และบ่อยกว่านี้ได้นะครับ แต่เราจะมาพบพระองค์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเรา เป็นต้นในวันอาทิตย์เนี่ยทำไมเราถึงไม่ไปพบพระองค์ ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าตรัสสอนประชาชนด้วยคำอุปมา เราถ้าดูจริงๆแล้วมีประมาณห้าสิบครั้งนี่นะครับ เป็นคำเปรียบเทียบไปให้เห็นความจริง จากคำอุปมานะครับ มีหลายคนเข้าใจและอีกหลายคน แม้จะมองดูแต่ก็ไม่เห็น แม้จะฟังก็ไม่ได้ยิน และไม่เข้าใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พวกเขาต้องการฟัง โดยไม่ใช้หู ต้องการหายใจโดยไม่ใช้ปอด ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ นั่นคือเขาไม่ต้องการการกลับใจ และให้พระเยซูเจ้ารักษาเขานั่นเอง พระองค์ยังตรัสอีกว่าใครๆก็ตามที่ปรารถนาจะเห็นและได้ฟังสิ่งที่พวกเขาเห็นและได้ฟัง เราท่านอยู่ในพวกไหน ถ้าหากเราเปิดใจรับพระเยซูเจ้า เราก็มีความยินดี แต่ถ้าเราปิดใจทุกอย่างก็จบเหตุ พี่น้องครับ ชีวิตของเรานั้น ก็สั้นลงทุกวัน การเดินทางของเราก็จะถึงที่สุดแล้ว เป็น หน้าที่ของใครของมันเป็นเวรของใครของมันที่จะไปพบกับพระเป็นเจ้า แต่ถ้าหากเราไม่สนใจที่จะฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ย ถึงวันเราจะไปพบพระองค์ เราจะตอบพระองค์ได้อย่างไรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์